สวัสดีครับ การเป็นผู้นำเนี่ยเอ่อการตัดสินใจต่างๆ มันท้าทายเสมอเลยนะครับ ยิ่งเวลาเจอข้อมูลเยอะๆ หรือแบบว่ามีคนใกล้ชิดมาเป่าหูเนี่ยยิ่งยาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทเรียนสำคัญจากอรรถกถา มหาโพธิชาดกกันครับ เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ตอนที่ท่านเป็นโพธิปริพาชก ผู้มีปัญญา แต่ก็ต้องมาเจอกับอำมาตย์ที่ไม่ดี แล้วก็พระราชาที่เอ่อหูเบาไปหน่อย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่สะท้อนอะไรได้เยอะมากนะคะ ทั้งเรื่องอำนาจ การตัดสินคน การเลือกคนใกล้ตัว ซึ่งเอ่อบทเรียนพวกนี้เนี่ยมันก็ยังทันสมัยอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหน
ครับผม เราจะมาดูกันว่าปฏิปทาของผู้นำหรือแนวทางที่ผู้นำควรจะเป็นเนี่ยจากเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้าง อะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรคือข้อควรระวัง
เริ่มจากตัวพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ก่อนเลย ท่านคือโพธิปริพาชก เป็นผู้ที่มีปัญญาลึกซึ้งมาก แล้วก็มีกริยามารยาทที่สง่างามน่าเลื่อมใส
จนพระราชาแห่งพาราณสีนี่เอ่อเกิดความศรัทธามากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะศรัทธามากถึงขนาดนิมนต์ให้อยู่ในพระราชอุทยานเลยนะคะ แล้วก็ถวายการดูแลอย่างดีมาก
แล้วต่อมาก็เห็นความสามารถท่านด้านการตัดสินคดี
ถูกต้องค่ะ พอเห็นว่าท่านตัดสินคดีได้ยุติธรรมมาก พระราชาก็ยิ่งโปรดให้ช่วยชำระคดีต่างๆ ซึ่งท่านก็ทำได้ดีจริงๆ จนประชาชนรักใคร่มาก
แต่ก็นั่นแหละครับ พอท่านยุติธรรมมาก ก็ไปขัดขาคนที่เคยได้ประโยชน์จากการไม่ยุติธรรม
ใช่เลยค่ะ ก็คือกลุ่มอำมาตย์ทุจริต ห้า คนที่เคยรับสินบนอะไรแบบนี้ พอโพธิปริพาชกมาตัดสินคดีตรงไปตรงมา พวกเขาก็เสียประโยชน์ไปเยอะ ก็เลยไม่พอใจ
ซึ่งอำมาตย์ห้าคนนี้ไม่ใช่แค่ไม่พอใจธรรมดา แต่ยังเป็นตัวแทนของความคิดผิดๆด้วยใช่ไหมครับ
อือหือ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือในอรรถกถาเนี่ยท่านบอกว่าอำมาตย์ห้าคนนี้เป็นตัวแทนของมิจฉาทิฏฐิห้าอย่าง หรือความเห็นผิดห้าแบบที่เป็นอันตรายต่อการปกครองมากๆ
มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีโอเหตุกวาทะที่เชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีเหตุผล อิสรกรณวาทะที่เชื่อว่าพระเจ้าบันดาลทุกสิ่ง ปุพเพกตวาทะที่โทษแต่กรรมเก่าอย่างเดียว อุจเฉทวาทะที่ว่าตายแล้วสูญไปเลย แล้วก็ขัตตวิชวาทะ อันนี้จะแนวแนวว่าทำชั่วเพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็เริ่มแผนเลย คือไปยุยงพระราชา ใส่ร้ายโพธิปริพาชก
ว่าท่านคิดจะเอ่อชิงบัลลังก์
ประมาณนั้นค่ะ บอกว่าคนที่มาหาท่านเยอะๆเนี่ยคือมาซ่องสุมกำลังพล ไม่ใช่มาฟ้องร้องคดี
แล้วพระราชาก็ดังเชื่อ
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือจุดอ่อนเลย คือขาดการไตร่ตรอง ไม่สอบสวนให้ดีก่อน เชื่อคำยุยงง่าย
แล้วก็เริ่มแสดงท่าทีเปลี่ยนไปกับโพธิปริพาชก
ๆ ค่ะ เริ่มลดการดูแลลงเรื่อยๆ เหมือนเป็นการทดสอบ จากที่เคยให้นั่งเสมอกัน ก็ให้ลงมานั่งต่ำลงเรื่อยๆ อาหารที่เคยถวายอย่างดีก็ลดเหลือแค่ข้าวปลายเกล็ดอะไรแบบนั้น
แต่โพธิปริพาชกท่านก็ยังนิ่ง สงบสังเกตการไปเรื่อย
ท่านนิ่งมากค่ะ จนกระทั่งมารู้ทีหลังว่ามีแผนจะลอบสังหารท่าน โดยมีสุนัขที่ชื่อโกลายกะมาช่วยเตือน
ๆ โอ้ มีสุนัขมาช่วยด้วย
ใช่ค่ะ พอรู้ตัวว่าไม่ปลอดภัยแล้ว ท่านก็เลยตัดสินใจที่จะจากไป แต่ก่อนไปท่านก็กล่าวคาถาทิ้งท้ายไว้เป็นข้อคิด
เกี่ยวกับไรครับคาถานั้น
ก็เกี่ยวกับว่าเออไม่ควรคบคนไม่มีศรัทธา คนที่มองไม่เห็นคุณค่า แล้วก็ไม่ควรอยู่ร่วมกับคนที่ทำอะไรโดยไม่พิจารณาเหตุผลนะคะ เป็นการเตือนสติพระราชาทางอ้อม
แต่พระราชาก็ยังไม่ตื่นรู้เท่าไหร่สินะครับ หลังจากนั้นก็ยังผิดพลาดอีก
หนักกว่าเดิมอีกค่ะ คราวนี้หลงเชื่ออำมาตย์กลุ่มเดิมอีกครั้ง ไปสั่งประหารพระอัครมเหสีผู้บริสุทธิ์ เพราะถูกใส่ร้ายว่ารู้เห็นเป็นใจกับโพธิปริพาชก
โหเรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำให้พระโอรสทั้งสี่โกรธแค้นมาก เกิดเป็นความขัดแย้งรุนแรงในราชสำนักเลย
แล้วสถานการณ์มันคลี่คลายยังไงครับ โพธิปริพาชกต้องกลับมาช่วยอีกไหม
ต้องกลับมาค่ะ ท่านกลับมาเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนี้ โดยใช้อุบายที่ฉลาดมากๆเลย คือเรื่องหนังวานร
หนังวานอนทำยังไงครับ
ท่านแซงทำเป็นนุ่งห่มหนังลิงค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องทำนองว่า ลิงตัวเนี้ยเคยช่วยชีวิตท่านไว้ แต่ท่านกลับฆ่ามันกินเนื้อ เอาหนังมานุ่งซะงั้น เป็นการพูดกระทบกระเทียบตัวเอง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อจงใจยั่วให้อำมาตย์ทั้งห้าคนนะคะ แสดงความเห็นตามลัทธิผิดๆของตัวเองออกมา พอแต่ละคนพูดตามความเชื่อของตัว ท่านก็จะได้โอกาสหักล้างความคิดเหล่านั้นให้พระราชาเห็น
อ๋อ เป็นแผนเปิดโปงความคิดนี่เอง แล้วได้ผลไหมครับ
ได้ผลเยี่ยมเลยค่ะ พออำมาตย์แต่ละคนแสดงความเห็นตามลัทธิ เช่น คนที่เชื่อว่าทุกอย่างไม่มีเหตุ อเหตุกวาทะ ก็อาจจะบอกว่าท่านทำไปก็ไม่ผิดหรอก เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรมารองรับอยู่แล้ว อะไรแบบนี้
แล้วท่านก็หักล้างไปทีละคน
ใช่ค่ะ ใช้ตรรกะล้วนๆเลย เช่น ถ้าบอกว่าทุกอย่างไม่มีเหตุ แล้วจะมาตำหนิท่านว่าอกตัญญูได้ยังไง ในเมื่อการกระทำมันไม่มีเหตุผล หรือถ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างทุกอย่าง พระเจ้าก็ต้องรับผิดชอบบาปที่ท่านทำด้วยสิ อะไรทำนองนี้ค่ะ ชี้ให้เห็นความย้อนแย้งในตัวเองของลัทธิเหล่านั้น
เป็นการใช้ปัญญาแก้ปัญหาที่เอ่อสุดยอดมากครับ ไม่ต้องใช้กำลังเลย
ค่ะ นี่คือความเป็นผู้นำทางปัญญาอย่างแท้จริง หลังจากจัดการอำมาตย์ได้แล้ว ท่านก็แสดงธรรมสอนพระราชาโดยตรงเลย
มีคำสอนอะไรที่น่าสนใจบ้างครับตรงนี้
มีอุปมาที่ชัดเจนมากค่ะ ท่านเปรียบผู้นำเหมือนโคจ่าฝูง ถ้าจ่าฝูงเดินตรงทาง ฝูงทั้งหมดก็จะไปสู่ทิศทางที่ดี แต่ถ้าจ่าฝูงเดินผิดทาง ก็พากันลงเหวหมดทั้งฝูง
เห็นภาพเลยครับ ผู้นำสำคัญขนาดนั้นจริง
แล้วก็มีเปรียบเทียบกับต้นไม้ใหญ่ด้วยค่ะ ว่าการปกครองที่ไม่เป็นธรรม ก็เหมือนคนใจร้อนไปเก็บผลไม้ที่ยังดิบๆอยู่ ไม่ใช่แค่รสชาติไม่อร่อยนะ แต่มันทำลายโอกาสที่พืชพันธุ์นั้นจะเติบโตต่อไปด้วย เหมือนทำลายความสุขทำลายอนาคตของบ้านเมือง
แล้วท่านเน้นย้ำคุณสมบัติอะไรที่ผู้นำควรมีเป็นพิเศษไหมครับ
ท่านเน้นเรื่องความยุติธรรมต่อทุกฝ่าย ไม่เบียดเบียนผู้มีคุณธรรม แล้วก็ดูแลครอบครัวบริวารให้ดี และคำเตือนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ อย่าทรงประมาท
โอ้คำนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ อย่าประมาท สรุปแล้วชาดกเรื่องนี้ให้บทเรียนเรื่องภาวะผู้นำที่เข้มข้นมาก ทั้งเรื่องปัญญา ความยุติธรรม การไม่หูเบา และโทษของการตัดสินใจผิดพลาด
ใช่ค่ะ แก่นหลักเลยคือการกระทำการตัดสินใจของผู้นำเนี่ยส่งผลกระทบวงกว้างมากจริง ๆ ดังนั้นการมีสติ มีปัญญา รับฟังอย่างพิจารณา ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ แล้วยึดมั่นในความถูกต้อง นี่คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
พอฟังเรื่องนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่าในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันเอ่อท่วมท้นไปหมดแบบนี้เนี่ยการฟังกับการพิจารณาของผู้มีอำนาจ มันยิ่งท้าทายขึ้นไปอีก
จริงด้วยค่ะ การแยกแยะระหว่างข้อมูลจริง กับเสียงรบกวน หรืออาจจะเป็นคำยุยงที่แฝงมาในรูปแบบต่างๆ เนี่ย มันยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ผู้นำทุกคนต้องเจออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ